กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเอาหลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ได้ห่างไปหายไปสองมื้อเนื่องจากว่าติดภารกิจงานเวทีเครื่องเสียงพี่น้อง โอ้บ่ได้มาลงให้เลยเนาะครับเนาะ สองมื้อ แต่ว่ามื้อนี้นี่มาติดตามในส่วนของเรื่องของท่านสสชัชวาลแพทยาไทยเพิ่น อ่าเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องเฮาหน่อยแน่ อ่าเกษตรกรชาวนาเพิ่นติดตามเรื่องราคาข้าวนาปีและก็ข้าวนาปังในส่วนของตัวนี้นี่ตอนนี้นี่ราคาข้าวออกใหม่มันก็ราคาดีอยู่แม่นบ่เพราะมันเป็นหัวปีอยู่ อ่าช่วง อ่าเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันพฤหัสวันศุกร์นั่น อ่ากิโลกิโลละสิบสามบาทสาม อ่าสามสิบตังค์ก็คือตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทอ่าอันนี้คือเปิดฤดูกาลนี่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้นี่เข้ามาสัปดาห์ที่สองเนาะ มันราคามันร่วงเร็วเด้ เหลือสิบสองบาทห้าสิบตอนนี้เหลือสิบสองบาทห้าสิบหลายพื้นที่เลยสิบสองบาทห้าสิบนะครับเนาะ ท่านสสชัชวาลแพทยาไทยท่านบายุนิ่งแล้วท่านก็ไปสอบเอ่อไปติดตามในเรื่องของราคาเข้าไปนำไปเบิ่งซะก่อนพี่น้องไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อนนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับแจ้งวันที่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้แทนบิ๊กชัชวาลแพทยาไทยครับผมได้รับข่าวดีล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับจากท่านผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยคือการบุญเกิดนะครับโทรมาแจ้งผมว่าสหกรณ์เกษตรวิสัยทั้งสองสาขาทั้งสาขาโรงสีนกเหาะแล้วก็สาขาเกษตรวิสัยมื้ออื่นวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ทำการเปิดรับซื้อข้าวหอมมะลินาปีข้าวกขสิบห้าหรือที่บ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวดอหรือที่เอิ้นว่าข้าวเบา นะครับข้าวเก้าสิบมื้อที่สิออกก่อนข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวใหญ่มื้ออื่นยี่สิบตุลาเป็นต้นไปสิเปิดทำการรับซื้อข้าวจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ นะครับเกษตรกรสมาชิกแล้วโดยราคาที่เปิดรับซื้อนะครับฟังดีๆนะครับพี่น้องเด้อฟังดีๆครับรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทห้าสิบสตางค์โอ้เป็นจังไดล่ะพี่น้องครับราคานี่เป็นราคาเปิดภายในวันที่เอ่อเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาเป็นต้นไป แล้วเป็นราคาที่เบิ่งตามคุณภาพโดยมีขอแม่อย่างหนึ่งครับว่าข้าวสดบ่เป็นหยังขออย่างเดียวขอให้เป็นข้าวแก่ ข้าวแก่เด้อพี่น้องฟังดีๆเด้อบ่แม่นข้าวเขียวๆเกี่ยวมาย่านบ่ได้ราคาบ่ได้เด้ตั้งต้นขอให้เป็นข้าวแก่ก่อนอันดับแรกคันเป็นข้าวเขียวมาข้าวบ่แก่เพิ่นบ่เอาเด้พี่น้องเพิ่นบ่เอาบ่มีหม่องใดเอาพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงว่าราคามันสิลงนะครับให้เฮา เกี่ยวข้าวแก่มาส่วนคุณภาพก็อาจสิลดหลั่งกันไป นี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่กุลาร้องไห้ อำเภอเกษตรวิสัย แล้วก็บริเวณใกล้เคียง หลายหม่องนะครับ ขึ้นราคา สิบสอง สิบสาม บาท หลายคนก็บอกว่าพอไปฮอดแล้วได้ สิบ บาท ได้ แปด บาท ได้ เก้า บาท มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ปัจจัยที่สำคัญคือข้าวเฮาแก่บ่ อันดับแรกเด้อ อันนี้คือราคาข้าวสดนะครับ คันข้าวแห้งก็รอติดตามว่าทางพื้นที่ต่างๆเพิ่นสิเปิดราคามาจั่งใด อ่า ผมก็นำเรียนพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาในพื้นที่แถวแถวอำเภอเกษตรวิสัยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลข่าวสารนะครับ ดีบ่ดีพี่น้องก็ต้องไปตัดสินใจเบิ่ง แต่ว่าสำหรับผมแล้ว คันข้าวหอมมะลิปีนี้ ยืนพื้นอยู่ที่ สิบสอง บาท สิบสาม บาท ในราคาข้าว ข้าวสดเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรก็พออยู่ได้ ข้าวแห้งก็อาจสิขึ้นไปอยู่ที่ สิบห้า สิบหก บาทนะครับ ก็ขออย่างเดียวขอว่าให้ราคาข้าวเนี่ยมันคงที่ไปจนสิ้นสุดฤดูกาล เพราะว่านี่เป็นแค่ข้าว อ่า ข้าวดอนะครับ ข้าวเบาที่สิเริ่มออกมาในช่วงนี้แค่นั้นเอง ข้าวใหญ่เฮาอีกเดือนหนึ่งพุ้นน่ะ อีกประมาณ ยี่สิบ มื้อนะครับ สิบห้า ตุลาเป็นต้นไปจั่งสิเป็นข้าวใหญ่ ก็ขอให้ราคาคงที่แบบนี้ครับ มีหยังผมสิอัปเดตเรื่อยๆครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับ ผมอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยครับ มาเยี่ยมผู้เฒ่าครับ มาเยี่ยมเฒ่าพ่อครับ เอาพี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับ
นี่ก็คือท่าน สสชัชวาล แพทยาไทย ที่เพิ่นไปติดตามเรื่องราคาข้าวมาให้ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็คือเปิดเริ่มเปิดตั้งแต่มื้อนี้เนาะ ราคาเริ่มต้นก็คือ สิบสอง บาท ห้าสิบ ตังค์ แต่ว่าข้าวต้องมีคุณภาพ ข้าวต้องงาม ก็คือข้าวเหลืองเบิดนั่นแหละ ข้าวบ่ติดเขียว ว่าง่ายๆซะเนาะครับเนาะ เอ่อ บ่ บ่มีสิ่งเจือปนหลาย เอ่อ ข้าวอันนี้ขายสด ราคาขายสดเด้อนี่ เอ่อ ราคาขายสดเนาะครับเนาะ ถ้าขายแห้งนี่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ สิบห้า บาท หรือ สิบหก บาท หรือว่าตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนี่ อ่า ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่า ก็แสดงว่าราคาข้าวนี่มันโอเคอยู่ อ่า อันนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ แต่ว่าทางจังหวัดอุบลราชธานีก็อย่างที่พ่อใหญ่กานต์แจ้งล่ะ เปิดมาตลาดมื้อแรกก็เปิดมาสัปดาห์แรกของสัปดาห์ที่แล้วนี่ หมื่นสามพันสามร้อย แต่ว่าพอมาสัปดาห์นี้ลดลงแบบพรวดพราดแบบน้ำบกเลย <laughs> เหลือ สิบสอง บาท ห้าสิบ ส่ำกันเลย ไปเบิ่งในส่วนของเกษตรกรผู้ที่จะปลูกข้าว ผู้ที่ปลูก ผู้ที่ปลูกแล้วเนี่ย ผู้ที่ปลูกข้าวหอมสยามนี่พี่น้อง ข้าวหอมสยามนี่ยังบ่ทันได้ผ่าน เอ่อ การรับรองในส่วนของ อย. เนาะครับเนาะ อ่า กรมการข้าวยังบ่ทันได้รับรองอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าไผปลูกหอมสยามนี่ อ่าทางร้อยเอ็ดนี่ก็หลายพี่น้องหลาย ที่นี่เพิ่นก็พยายามหาทางช่วยเหลือหรือหาทางแก้ไขให้อยู่อ่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ในส่วนของอ่าเกษตรในพื้นที่ แต่ว่าไปฟังไปเบิ่งไปฟังท่านสสชัชวาลคือกันพี่น้อง เพิ่นน่ะไปติดตามมาให้เนาะครับเนาะ
พี่น้องครับสวัสดีครับผมสสบิ๊กครับพร้อมด้วยท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพี่โจนะครับแล้วก็ท่านผอ
ครับใช่ครับ
ชัดชัยนะที่เป็นหัวหน้าส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาที่ดูแล
ท่านท่านพาณิชย์
อ๋อท่านพาณิชย์จังหวัดนำนะครับมื้อนี้ทั้งหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เขามาชี้แจงประเด็นข้าวหอมสยามของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีหนังสือจากทางจังหวัดนะครับสั่งให้งดปลูกงดทดลองว่าเป็นหยังคือจังสั่งให้พี่น้องชาวนางดปลูกงดทดลองมื้อนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดก็มาชี้แจงให้กรรมาธิการฟังเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีเหตุผลนะครับที่จะต้องสั่งระงับสั่งงดก่อนเนี่ยเพราะว่าการที่สิรับรองพันธุ์ข้าวใหม่บ่ว่าจะเป็นในร้านการตลาดการส่งออกเนี่ยมันยังบ่ทันได้มีรูปธรรมที่ชัดเจนในขณะเดียวกันนี่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็น จี ไอ ปลูกข้าวหอมมะลิ ส่งตลาดทั่วโลกอันบ่มีมาตรการรับรองผลผลิตเนี่ยขาดออกมามาปนกันสิเป็นปัญหาบักใหญ่กับข้าวหอมมะลินี่แหละครับคือหัวใจของมันแล้วในขณะเดียวกันเองพี่น้องที่ปลูกไปแล้วสิไปขายใส่ทางจังหวัดก็สิอ้าวกลับไปประชุมด่วนครับโดยท่านผู้ว่าเป็นพี่เนาะ
ใช่ครับ
นะครับสิกลับไปประชุมด่วนสิเตรียมรับมือจะในกับเขาภายในจังหวัดเฮานะครับส่วนระดับส่วนกลางเองเนี่ยกรรมาธิการก็มีมติที่สิส่งให้หน่วยงานบ่ว่าสิเป็นกรมการข่าวกรมพาณิชย์แล้วก็งวดกรมส่งเสริมที่เกี่ยวข้องนี่ไปเตรียมแผนการรับมือใส่ตัวนี้เป็นกรณีศึกษาเลยครับว่าต่อไปเนี่ยข้าวพันธุ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสิมีการมาตรการรับรองจังไดจังสิส่งเสริมจังสิเฮ็ดให้พี่น้องชาวนาเอาอยู่ดีมีแห้งได้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเอาฝากจังน้อยตอนนี้
ก็ขอให้พี่น้องครับที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ตอนนี้หาทางช่วยเหลือเต็มที่อ่าซึ่งซึ่งท่านผู้ว่าราชการบ่ได้นิ่งนอนใจเลยครับก็สั่งการว่าหลังจากประชุมกรรมาธิการแล้วให้ไปรายงานและก็เตรียมเชิญพี่น้องเข้ามาพูดคุยกันหาแนวทางรองรับเยียวยากันแล้วก็สร้างความเข้าใจพร้อมกันว่าอ่าเป็นอย่างเฮาคือถึงต้องสั่งจังซี่จังซี่นะครับแล้วแต่ใช้จังซี่แนวใดเฮาสิปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเพื่อทั้งนี้เพื่อจังหวัดก็ได้รับโลกของเขาความมันดีพร้อมครับ
เฮ็ดจังซี่ ครับท้ายที่สุดก็คือชาวนาพี่น้องเฮานี่ล่ะเฮ็ดจังไดอยากให้ปลูกอยู่ดอกปลูกได้หลายพันแต่เฮ็ดจังไดปลูกแล้วมันสิไปขายไส ปลูกแล้วมันจังสิบ่มีปัญหากับของเก่าเฮาอันนี้คือหัวใจของปัญหาหมู่นี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ผมบ่ได้พาไปกินลาบเด้
เอาไปกินบ้านเนาะแซ่บ
ครับผมครับ
ครับ
ไปขางัวอยู่บ้านเฮาดีกว่า
นี่ครับถือว่าเป็นการทำงานหลายๆด้านของบทบาทของการเป็นสส ของท่านชัชวาลแพทยาไทยนะสสน้ำถือว่าเป็นสสน้ำดีจังหวัดประจำร้อยเอ็ดเลยพี่น้องแบบนี้แน่ได้ให้ได้เป็นนายกเนาะครับเนาะ ให้ท่านได้เป็นนายกแน่เพราะว่ารับรองนี่เกษตรกร อันดับหนึ่งเลยแล้ว อ่ามาก่อนแล้วแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะก็เนาะ ผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสอ่าเป็นเจ้ากระทรวงแล้วก็เป็น รองนายกพร้อม ก็ถือว่าเกษตรกรมาก่อนอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ในส่วนของเฮายังบ่ทันหัน มันยังบ่ทันเห็นผลงานเนาะครับเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังบ่ทันได้เห็นผลงาน อ่าอันนี้ก็คือ พอได้รับตำแหน่งแล้วเพิ่นก็ออกมาเว้าเว้าเว้าเนี่ยเว้าซุมื้อ เว้าซุมื้อ ในส่วนของสื่อโซเชียลก็แพร่กระจายหรือว่าประกาศไปซุมื้อ แต่ว่าผลงานนี่ก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะครับเนาะก็รอเบิ่งผลงานอย่างเดียว ตอนนี้ก็คือท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าเกษตรกรชาวนาเฮาต้องมาก่อน พวกนายทุนที่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรชาวนานี่เศร้าเลย อ่าถ้าบ่เศร้านี่เจอดีแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า เออทีนี้ก็มารอเบิ่งว่าเพิ่นจะแก้ไขได้อย่างที่เพิ่นเว้าบ่ อ่าอย่างที่เพิ่นเว้าบ่เพราะว่าหยังเพราะว่า อ่าเท่าที่เพิ่น ตั้งใจทำก็คือหนึ่งจะเป็นเรื่อง อ่าโรงงานปุ๋ยแห่งชาติเนาะครับเนาะอันนี้ก็สำคัญ ถ้าทำได้นี่ก็พอพ่อใหญ่กานต์ว่าปุ๋ยมันถูกก็คือต้นทุนมันถูกนี่ อ่าในเมื่อต้นทุนมันถูกก็คือปุ๋ยมันถูก เกษตรกรชาวนาเฮานี่จะลืมตาอ้าปากได้อยู่พี่น้องแม่นบ่ สองเรื่องราคา ราคาข้าว เพิ่นว่าที่เท่าที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเว้าไว้ก็คือต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแต่ว่าเปิดตลาดมาแล้ว บ่ว่าจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าบางจังหวัดเนาะที่เปิดตลาดมาแล้วตอนนี้มันสิบสองบาทห้าสิบเท่ากับว่าตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อ่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทก็ถือว่ามันก็บ่ต่ำ หนึ่งหมื่น อยู่เด้ มันก็บ่ต่ำ หนึ่งหมื่น บาทอยู่เนาะก็ถือว่าอ่าโอเค อ่าซ้ำปีกายซ้ำปีกายปีกายก็ราคาประมาณนี้เนาะเนาะปีกายราคาประมาณนี้อันนี้นี่แต่ว่าอย่าชะล่าใจเด้เรื่องราคาข้าวนี่อย่าไปไว้ใจเพราะว่าบางเที่ยนี่ขึ้นตอนเช้าตอนแลงตกเลยวูบลงเป็นพันมันก็มีเด้ เออราคาข้าวมันบ่แน่นอนเด้เนาะครับเนาะมันบ่คือแบบราคาปุ๋ยเด้ปุ๋ยนี่ราคากระสอบละพันนี่เบ้ยเบิดปีเบิดเดือนก็กระสอบละพันอยู่ อ่าขึ้นมาจากแปดร้อยเป็นพันหนึ่งจังซี่นี่ มันจะบ่คือราคาข้าวเด้พี่น้องราคาข้าวนี่บ่เปิดมามื้อแรกนี่ทางพี่น้องจังหวัดอำเภออำเภอสตึกเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะ แล้วก็ทางอุบลราชธานีก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ก็มีทางไอ้ อ่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ก็มีเนี่ยนะขนาดติดเขียวยัง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย อยู่เนาะ แต่ว่า พอผ่านมาสองมื้อราคาตกลง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วตอนนี้ณราคาปัจจุบันนี้นะครับเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้ข้าวงามนี่พี่น้องเด้อ อ๋อเว้านี่ก็คือราคาข้าวมันก็มีหลายขนาดเนาะครับเนาะ อ่าอันนี้คือข้าวงามข้าวเหลืองสุกงามแต่ว่าถ้าติดเขียว มีเสียงเจียวปนมีขี้มีดอกหญ้าหลายหรือว่ามันจมน้ำเข้าเปียกน้ำเข้าจมน้ำจังซี่นี่ บ่ได้เด้ ราคานี่บ่ได้ ราคาก็ต้องลดหลั่นกันไปนะครับเนาะ เอาความจริงมาเว้าโลดนะครับนะ อ่ะก็ขอบคุณท่านสสชัชวาลแพทยาไทย ที่ติดตามในส่วนของเรื่องราคาข้าวมาให้รับรู้เกษตรกรได้รับรู้รับทราบ แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ปลูกข้าวหอมสยาม ตอนนี้ท่านก็บ่ได้นิ่งดูดายเนาะครับเนาะ ท่านก็หาทางซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาอยู่ อ่ะก็ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ